ได้นัด <coughs> ครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์เจ้านาค พร้อมกันรวมกันที่ หอแก้วหอพระไตรรัตน์ <coughs> เพื่อเราจะได้ให้เกิดใช้ประโยชน์ <coughs> ให้คุ้ม กับการสร้าง การสร้างขึ้นมานี้ด้วยอำนาจแห่งศรัทธาทุกฝ่าย <coughs> ทางพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทุกทุกฝ่าย ได้สร้างขึ้นมา ดังที่หลวงตาเคยพูดให้ฟัง คือ บุญของแม่ตุ้ม มาปฏิบัติธรรม ญาติโยมมาปฏิบัติธรรม แล้วก็เห็น เรียกว่าเห็นนิมิต <coughs> เหมือน คล้ายๆหอระฆังสูง เมื่อมันชัดเจน <coughs> หลวงตาเอารูปหอระฆังให้ดู ขนพองสยองเกล้า คล้ายๆนี้จริงๆ เห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่สร้าง หลวงตาก็เลยปรับจากหอระฆัง มาเป็นหอพระไตรรัตน์ หอพระแก้ว <coughs> ก็เลยทำเป็นสามชั้น พระรัตนตรัย ชั้นบนสุด เป็นที่ประดิษฐาน องค์พระปฏิมากร คือองค์พระพุทธรูป <coughs> แต่หลวงตาก็เปลี่ยนใหม่ เป็นพระธาตุบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และบรรจุรัตนมงคลทั้งหลายทั้งปวง <coughs> เดี๋ยวพระธาตุสันติสุข <coughs> ชั้นที่สอง ทางคณะช่างกำลังเตรียม ไม้อยู่ พอเตรียมเสร็จก็ได้ ทำฝ้า ด้วยไม้ประดู่ อันนี้พระเราทำเองครับ <coughs> อันนี้แล้วก็บรรจุ พระธรรมครับ มีสักหนึ่งตู้ครับ <coughs> ทั้งมูลกระจายทั้งพระไตรปิฎก เรียกว่าบรรจุพระธรรมนอกจากนั้นก็ เป็นพระพุทธรูป องค์เล็กองค์น้อยอะไรต่างๆประดิษฐานไว้ชั้นที่สอง ส่วนชั้นล่าง <coughs> เพื่อให้เกิดประโยชน์ <coughs> สร้างรูปเหมือน หุ่นขี้ผึ้งอันนี้นามสมมติ <coughs> พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระในอดีต <coughs> ที่ทำประโยชน์ทำคุณต่อบวรพุทธศาสนา หลวงตาไปเกือบ <coughs> เกือบทุกๆที่ ในเมืองไทยบริเวณภาคใต้ ไปเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เคารพสักการะ พระเถรานุเถระทำเป็นรูปเหมือนเป็นทองบ้าง รูปหล่อทองเหลือง <coughs> แล้วก็หุ่นขี้ผึ้งจริงๆก็มีไม่มาก อันนี้หลวงตามานึกมาคิดแล้วก็ พระมหาเถระ <coughs> ทุกรูป ที่ทำประโยชน์ไว้แก่บวรพุทธศาสนาจะเป็นใครก็ตาม เราพอทำได้ <coughs> สายการปกครองสายกรรมฐาน สายบริหารกับ <coughs> การปกครอง เป็นต้น และเป็นสถานที่ที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ที่ทำวัดสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนา <coughs> ว่าหลวงตาจะใส่มุงลวดอีก เวลาหน้า ฝนอะไรต่างๆใครจะมานั่งภาวนาเดินโยกรม ก็ไม่ต้องลำบาก <coughs> ทางวัด <coughs> หอแก้วนี้ชั้นล่างนะครับ ถ้าหน้าร้อนก็ไม่ร้อนเกินไป ถ้าหน้าหนาวก็ไม่หนาวเกินไป ครับ คล้ายๆปรับอุณหภูมิได้ พอเหมาะพอควรอยู่ <coughs> เพราะฉะนั้นก็อยากให้เกิดประโยชน์ <coughs> ก็เลย <coughs> นานๆที่ก็นิมนต์จันทร์สมุทัยพร้อมคณะ สงฆ์แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์มาทำวัดสวดมนต์ <coughs> เพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศลแก่เจ้าภาพทุกๆฝ่าย ตั้งแต่หลวงตามาอยู่วัดบ้านเก่าบ่อนี้ ก่อสร้างถาวรเจติยมหาวิหารพระประธานก็ดีอุโบสถก็ดี <coughs> คนละลักษณะ <coughs> ปราสาทธรรมสังเวชก็ดี แต่ว่าสร้างหอแก้วนี้ <coughs> กับปิยพันธ์ที่จะสร้างไม่เคยขาด สายทานศรัทธาทุกฝ่าย อันนี้ด้วยศรัทธาจริงๆ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์ <coughs> วันนี้ก็เลยนัดมาที่หอพระแก้ว สำหรับวันนี้หลวงตาก็ขอย้ำเรื่องกรรมฐานอีก <coughs> กรรมฐานข้อใดๆก็ตามที่ปัสนาธิปฐาน เราจะพิจารณาดูกาย อิริยาบถใหญ่ก็คือยืนเดินนั่งนอน นอกนั้นเป็นอิริยาบถย่อยก็ตามเป็นต้น <coughs> หรือเวทนาอันเป็นส่วนแห่งความสุขแห่งความทุกข์ และเฉยๆก็ตาม <coughs> หรือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน อารมณ์ที่เกิดร่วมกับจิต แล้วก็ทำให้จิตเนี่ยคิดในอารมณ์ ก็ตามหรือ บุญบาปที่เกิดร่วมกับจิต ก็ตามมางั้นเถิดทั้งหมดนี้ เป็นอารมณ์ของการเจริญภาวนาทั้งสิ้น กายเวทนาจิตธรรม <coughs> สามารถยังผู้ประพฤติปฏิบัติให้ได้บรรลุ สมาธิก็ได้ บรรลุมรรคผลนิพพานสำเร็จเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็ได้ อันนี้ว่าอารมณ์พระกรรมฐาน อารมณ์พระกรรมฐานนี้ เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ ทุกตัวตน ไม่ว่าฝรั่งไม่ว่าจีนไม่ว่าแขกอเมริกาญี่ปุ่นอังกฤษ ลาวไทยเขมรก็ตามทั่วโลก มีด้วยกันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าสมเด็จพ่อเอาอย่างใดอย่างหนึ่งมาให้ปฏิบัติไม่ใช่ เอาสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่นี้แหละ สิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ มันมีมาของมันอยู่อย่างนั้น พระองค์ก็เลยให้ ชาวโลกผู้มีบุญ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความจริง ความจริงของมันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน ต้อง ปฏิบัติให้รู้ความจริง